สวัสดีค่ะเพื่อนๆลิเวอร์พูลเราออกไปเยือนอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้เราสามารถเก็บมาได้1คะแนนเพราะเราเสมอกับเขา2-2 สิ่งที่เราเห็นในเกมนี้ก็คือหนังคนละม้วนแล้วก็สปิริตผู้เล่นของลิเวอร์พูลเรานะคะสุดยอดมากเลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณนะคะสิ่งที่เราเห็นในเกมนี้คือหนังคนละม้วนจริงๆครึ่งแรกเราเล่นไม่ดี speed บอลช้ากว่าอาร์เซนอลเขา pressing ได้อย่างดีเยี่ยมทำเกมรุกได้น่ากลัวส่วนเราก็ทำเกมรุกไม่ค่อยได้เพราะแดนกลางสู้เขาไม่ได้นะคะสิ่งที่เราเสียเปรียบก็คือเราเห็นได้ชัดคือล็อบโบเนี่ยค่ะที่เราเสียประตูไป1-0ในครึ่งแรกจุดเนี้ยล็อบโบ sprint หรือ speed บอลวิ่งตามซาก้าไม่ค่อยทันนะคะซาก้านี่ speed ได้เร็วกว่า ทักษะการเลี้ยงบอลก็ดีกว่าแย่งบอลล็อบโบก็แย่งไม่ได้แถมยังล้มอีกต่างหากในเขตโทษนะคะทำให้ซาก้าเนี่ยได้จังหวะตวัดบอลเข้าประตูเลยนะคะแสกหน้าเคเลเฮอร์นี่ปัดไม่ทันทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำในช่วงครึ่งแรกนะคะ1-0ในช่วงต้นประมาณสักนาทีที่9นะคะหลังจากนั้นล็อบโบก็แก้ตัวนะคะโดยการขึ้นหน้ามาทำเกมรุกแต่เราก็ยังทำได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่าอาร์เซนอลมีเกมโต้กลับได้อย่างดีนะคะทำให้เรานี้ต้องระวังในแดนหลังแต่ว่าวันนี้โคนาเต้เล่นดีนะคะ เป็นเซนเตอร์ที่ประกบผู้เล่นอาร์เซนอลได้นะคะหลังจากนั้นอีกไม่นานลิเวอร์พูลเราก็โชคดีเราได้เตะมุม อาโนสามารถตวัดไปข้างหน้าประตูนะคะ นีอาร์เนี่ยนะคะเป็นคนที่หม่งเสยเปลี่ยนทางให้กับทางเรานะคะแล้วก็กัปตันทีมเราก็หม่งเข้าไปเลยค่ะหม่งเข้าประตูไปเลยตีเสมอให้เราตอนแรกเราก็ดีใจนะคะว่าเสมอแล้ว1-1แต่สิ่งที่เราเห็นในครึ่งแรกคือเรายังเสียเปรียบอยู่การตั้งเกม pressing เกมโต้กลับของอาร์เซนอลนี่น่ากลัวมากๆเลยค่ะแล้วก็เราก็มาเสียประตูในช่วงท้ายเกม ลูกที่เราเสียเปรียบก็คือการตั้งลูกตั้งเตะนี่แหละค่ะ เขามีการตั้งเตะที่มี ระเบียบมีจังหวะที่ดีกว่าแล้วเราก็คาดการไม่ถึงว่าใครจะเป็นคนโหม่งเข้าเราก็ ประกบตัวผู้เล่นอาร์เซนอลไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยโหม่งเข้าไปเลยค่ะในช่วงท้ายเกม ทำให้เราเสียเปรียบเขาอยู่ในครึ่งแรก2-1แต่สิ่งที่เราเห็นพอหลังจากครึ่งแรกจบไปแล้วเนี่ยพอครึ่งหลังผ่านมาริ้วของเรา หนังคนละม้วนจริงๆเล่นได้ดีขึ้น ต่อบอลดีขึ้น กดดันอาร์เซนอลดีขึ้นนะคะ โดยการที่เห็นแล้วล่ะค่ะว่าจังหวะที่อาร์เซนอลนั้นเสียผู้เล่นไปว่าผู้เล่นเขาบาดเจ็บขึ้นมา2คน แต่ว่าผู้เล่นคนอื่นของอาร์เซนอลก็ยังมีสปีดบอลที่ดีนะคะ แต่แดนกลางของเราเนี่ยเมื่อหลังจากผ่านครึ่งหลังมา เรามีการเปลี่ยนผู้เล่นโดยการส่งกัปโปลงไป แล้วก็ชิมิการ์ดส่งไปนะคะ แล้วก็โซโบนะคะ โซโบลาลงไปแทน โดยที่แทนแม็กก้าละค่ะทำให้แดนกลางเรามีมิติดีขึ้น สิ่งที่เราเห็นคือนักเตะลิเวอร์พูลเราในวิ่งสู้ฟัดจริงๆ ถึงแม้เราจะสู้อาร์เซนอลไม่ได้ แต่เราก็มีกองหลังที่คอยประกบแดนหน้าของอาร์เซนอลได้นะคะ ช่วยกันสกัดช่วยกันป้องกันไม่ให้อาร์เซนอลนี่เข้ามายิงได้นะคะ แล้วเราก็มีเกมโต้กลับด้วย ซึ่งเป็นจังหวะที่กองหลังของเราสกัดทำเกมรุกของอาร์เซนอลได้ แล้วก็ส่งบอลต่อให้อาโนนะคะ อาโนก็ไม่รอช้าส่งให้กับโซโบราโซโบราก็ทำเกมขึ้นหน้า แต่ก็ยังเล่นคู่กับอาโนโดยการส่งบอลต่อให้กับอาโนอีกครั้งหนึ่งอาโนก็ไม่รอช้านะคะคอสบอลไปข้างหน้า โดยเห็นนูเยสกับมูซาร่ากำลังทำเกมวิ่งไปข้างหน้านะคะ โดยบอลเนี่ยก็ไปถึงนูเยสเลยทันทีเลยค่ะ นูเยสก็เลี้ยงบอลไปข้างหน้าสปีดบอลดีค่ะ แล้วก็เห็นแล้วค่ะโมซาร่าอยู่หน้าประตูของอาร์เซนอลก็ปาดบอลไปหน้าประตูเลยค่ะ กองหลังอาร์เซนอลก็ไม่สามารถสกัดได้ โมซาร่าจังหวะดีค่ะ แปด้วยเท้าซ้ายบอลพุ่งไปตรงตะข่ายอย่างสวยงามเลยทำให้เราตีเสมออาร์เซนอลได้2-2 จบเกมเราได้มา1คะแนน ถือว่าก็ยังโชคดีนะคะ ครึ่งหลังเราเล่นดีขึ้น แล้วก็สปีดบอลเราดีขึ้น ถือว่าเกมนี้เราก็เล่นดีนะคะ โชคดีด้วยที่เราสามารถตีเสมออาร์เซนอลได้แล้วก็ได้มา1คะแนน สุดยอดการในการทำเกม แล้วก็ของนักเตะทุกๆคน แล้วก็สุดยอดในการแก้เกมของ arneslot ผู้จัดการทีมของเรา ขอบคุณจริงๆนะคะ แท็กติกของคุณแล้วก็ผู้เล่นของเราเล่นดีนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะลิเวอร์พูล